สวัสดีครับผมฮอยดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้บ่าวดินพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ มาเช้านี้บ่าวดินไปเบิ่งน้ำแล้วครับกับบ่าวบอยปลาบ่แล่นเลยครับพี่น้องครับ จังไดก็แล้วแต่เนาะฝากเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้บ่าวดินบ่าวบอยคือเก่าในเด้อครับมื้อนี้สิพากันมาเลาะเบิ่งเห็ดครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยขวัญชัย channel นะครับเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ลูกหลานนะครับนี่คือวิถีชีวิตของบ่าวดินบ่าวบอยนะครับ ฝากติดตามมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้เฮ็ดบ่ครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับมาลุ้นนำกันครับผม เห็ดปวกครับพี่น้องครับ นี่ เป็นดอกนึงครับพี่น้อง เป็นไงมีดอกเดียวพี่น้องผม นะครับ โอ้ยดอกเดียวพี่น้อง ขามันก็เบาแล้วครับ นี่ครับผม พี่น้องครับ มาครับมาเห็ดปวกครับพี่น้อง
หัวหัก
เห็ดปวกพี่น้อง
หัวหักพี่น้องหัวหัก
นี่ปวกกระดองงามๆครับ นี่ครับ
งามแท้
บ่าวบอยย่างมาพอครับพี่น้องกี้นี่ ดอกตุ่มๆเลยพี่น้องครับนะ ครับ อีกดอกหนึงครับพี่น้องครับ
ได้ คุณนะครับผมพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ดอกแบบงามเลยพี่น้อง โอ้เนี่ยครับ มาเบิ่งกันอีกครับพี่น้องผม
ครับ
แค่นี้ครับผม
ปวกกระดอครับ
พี่น้อง นี่พี่น้องผม เอาพี่ห้อยดินหยิบเอา
ปวกกระดอครับ
สุดยอดเลยครับผม
ครับ
ดอกแบบงามพี่น้อง คือออกหน่อยถึง
ครับ
งานที่พ่อได้หลายเนาะ
เดี๋ยวก็พอดอก
นี่ดิดอกน้อยดอกน้อย
หากินสืบมื้อกันไปพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้องผม
หนึ่งดอกนึงครับพี่น้องครับ
ดินย่างกายครับผมพี่น้อง
นี่ ดอกนึงครับพี่น้องปวกกระดอครับ บ่าวบอยเห็นอยู่ฝั่งพุ่นครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดปวกกระดอครับ
ยังหัวแตกด้วย
ปวกกระดอพี่น้องครับ น้องก็จุ่มๆ
คือบ่พอเป็นหมู่เนาะ เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเห็นบ่ล่ะ
ทางกล้องกันยากๆพี่น้องเอ้ย
เว้ย มีแต่ขา ก็มาเกิดหมู่หน่อยแท้พี่น้อง เกิดหมู่หน่อยครับ
ก็สิค่อยไปเรื่อยๆนะ
เกิดมา
กอแดงครับพี่น้อง กอแดงครับงามครับพี่น้อง ครับ เห็ดกอครับ ครับพี่น้อง กอแดงครับ นี่ครับ กอแดงครับ เห็ดไข่ครับพี่น้องไข่เขียวครับ ครับ เห็ดไข่เขียวครับ ดอกงามๆเลยครับ พี่น้อง บ่าวดินพ้อเห็ดเผิ้งไข่ดอกบักใหญ่นะพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ยพุ่นล่ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่ครับ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องครับ น่า ดอกงามๆสวยๆเลยครับ เห็ดเผิ้งสาดครับ ครับขามันก็บ่เอา ยาวดอกครับ เอาแต่ดอกเพิ่นครับ น้องครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดปวกจุ่มใหญ่เลยครับพี่น้องครับ พี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ พี่พุ่น พุ่นพี่น้อง พุ่นครับ อุ้ยตอนซ่อนพี่น้องครับพุ่นน่ะ มามามาเก็บกันครับพี่น้องครับ
ข้างหลังก็มีด้วยนะเด้อ ข้างหลังก็มีเด้อ
เก็บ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 
ก็มีข้างหลังก็มี
เก็บเก็บครับผมพี่น้อง พี่น้องครับ
เก็บกันครับ ไปเก็บเอา กองกองก็ได้
เดี๋ยวเราขานก่อน เป็นไงพี่น้องครับผม
หมูใหญ่ครับผมหมูใหญ่หมูใหญ่ กองไว้ก่อนครับผมพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้โศกมาโศกมาครับบ่าวบอย ยังมาพอพอดีพอดีครับ
โอ้ยจุ่มใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ครับ
โอ้ พี่น้อง โอ้ใหญ่เลยครับ
ปิดไปก่อน
โอ้ มันพี่น้องมาเก็บนั่นแน่พี่น้องเฮ้ยดิน คุณครับพี่น้องเดี๋ยวซุ่มพี่น้องวงกัน
เห็ดครับพี่น้อง
เต็มเลยครับ พี่ครับผม น้องเหยียบเด้อ
ขาเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งปานใดนะครับ
เพิ่นบานแล้วครับ
ครับ
กำลังบานครับผม
พี่น้องครับ นี่ครับ
พี่น้อง
นี่ครับ
โอ้ยเสียงหายใจว่าไม่ค่อยเลย
เอาออกอีกจักหน่อย
มันเมื่อยพี่น้อง
ไกลโพด นี่ครับ
น้องที่เหยียบทั้งคนได้ เหยียบทั้งหมดตีนก็ได้ พี่น้อง สวยงามเลยครับผม จุดตีนไอ้ก็มี พี่ ไอ้กินมานี้มานี่ก็ที่ดึงเอาตัวนี้ ให้พี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้เสียงพี่หัวดินเซาพี่น้อง โอ้พี่ไอ้พี่ น้องมาไหนกินไหม คุณโอ้พี่น้องดอกบักงามนึงครับ ไอ้ที่เหยียบด้วยนะ อยู่ใต้ตีนนะ งั้นเอาอันข้างหลังก่อนเนาะ ครับผม
พี่น้องครับ
นะครับ อันดอกใหญ่ๆหน่อยนี่
ครับดอกนึงครับ ขามันก็บ่เอาปานใดหรอกครับเพราะว่าเอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อปีหน้าครับ เฮาก็บ่เอาจนเบิดครับเพราะว่า มันบ่พอสิได้กินย้อนนะครับตรงปลายขาเพิ่นนี่ครับ นี่ครับ
ไอ้ถอยออก มันสิเหยียบข้างหลัง
เห็นอยู่
อย่างที่ห้อดินเหยียบพี่น้อง ครับพี่น้องผม สุดยอดดีเลยครับเบิ่งน้ำกันรุ่นน้ำกันไปยาวๆครับพี่น้อง หมู่เดียวครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
แบบงามเลยครับ
ครับ นี่ครับ
พี่น้อง โอ้ย
โอ้ย ตัวนี้เปื่อย
มันออกโดน
เดี๋ยวเราเก็บเอาแตะดอกมันครับพี่น้อง นี่ครับ
พี่น้องผม ดอกอย่างงามเลยครับ เห็ดปลวกข้าวดอโอ้โศกมานะครับผมมือนี้ บ่อยๆกับพี่หัวดินเขามาที่ดงครับมาเลาะเบิ่งเห็ดก็ได้ เห็ดปลวกอีหลีครับพี่น้อง โอ้ย ขาหลุด
เปื่อยครับ
นายเอาตัวนั้นก่อนไม่ต้องว่าอันนี้ ขี้กา
ขาเพิ่นเริ่มเปื่อยครับดอกมันก็งามอยู่ครับผม
ครับ นี่ครับ
อย่างงามเลยพี่น้อง
ว่าไงในบ้าวบอยเก็บครับ นี่บ้าวดินเก็บครับนี่
เก็บคนละครึ่งครับพี่น้องเก็บคนละครึ่ง
บ่เอาดอกขาเพิ่นครับ
เด็ดหัวเอา นะไอ้เอาตัวนั้น เขา คันมันแข็งเขาก็เอานี่
อันนี้
เอาอะไรแข็งๆเขาก็เอามีดซอเอา เพราะมันได้ขาเนาะขามันแข็งมันบ้านได้เปื่อย โอ้พี่น้องขาบักใหญ่เลย
ครับ
ไอ้มาเอาตัวนี้ไปนี่ ตัวนี้
กล่องสั่นเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง
นี่ นะครับ
พี่น้อง นี่ครับ นี่ งัดโลดพี่น้องบ่ต้องเสียดายขาเพิ่นครับ นี่มันสิกินหยังครับนี่ขามันเสือเพิ่นครับ
บ่ได้ฆ่าปวกหรอกครับผมพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็เกิดมาอีกครับ
ครับ
ปวกเพิ่นเกิดซุปีครับ
ขามันบ่แข็งเราก็บ่เอาขาเอาแต่ดอกเพิ่นครับ
ตราบใดที่ยังมีตัวปวกครับผมพี่น้อง เพิ่นก็สิ สร้างฟอร์ดสร้างน้ำลายเพิ่นขึ้นมาเป็นเสื้อเห็ดครับ
อู้ยุงกับพ่อยุงครับพี่น้องผม
ตมมึงพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
โอ้ดอกเห็ดไหมพี่น้อง พี่น้องทางในโอ้อลังการเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งข้างในพี่น้องครับ นี่
นี่
ให้พี่น้องเบิ่ง
มันที่พี่น้องผมคนโอ้
นะครับ นี่ครับ ไก่พี่น้องเบิ่งในป้าบอย
นะครับ นะครับผม
ต่ำๆลงนอน นี่
นะครับผม นะครับผมพี่น้อง ขูดขาขูดขาครับพี่น้อง
ครับ
ครับโอ้ดอกแบบงามเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ครับอันนี้
นะครับ
มือใหญ่เด้อนะครับผมพี่น้อง นะครับ เก็บเลยเก็บเลย อากาศก็ครึมๆครับพี่น้อง มาแต่เช้าอยู่ได้ครับ
ครับคุณ
พี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งข้างในนะ
ผมนะครับพี่น้องผม
ที่เขาไปแดง
เดี๋ยว เอาจะฟังนี่ก็แล้วอาจจะยังไปทั้งคุณก็ได้ เสียงคนไอ เสียงคนก็จะมา พี่น้อง
สู้ให้พี่น้องเบิ่งนะ
ค่างาใหม่ครับ
มันเขาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ค่างาใหม่พี่น้อง
บ่าวดินสิ
คน
เก็บเอาขามันก่อนครับ
ดอกนี้ก่อนนะครับอันนั้นแห่งดอกใหญ่ คุณพี่น้องอันนั้นแห่งดอกใหญ่พุ่นนะ
เดี๋ยวบ่าวดินสิมาฟังสิครับบ่าวบอยซุ่มหันก็ได้
นะครับพี่น้อง โอ้อันนี้บ่เอาบ่ ยังมันเกิดไปทั้งพุ่นกันยังวะ นะ โอ้พี่น้องเอ้ยตาสอนครับ
นี่ครับ
แกแม่นข้าจะขูดขาคันคนมา ในรายนี้บ่ได้ทันคน
ฝ่าเอาเดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น เฮ้ย ต้มปานสิแตกครับพี่น้อง นะ
พุ่นพี่น้อง
นะเพิ่งพี่น้องต้นซ่อนให้ยังครับคุณ
โอ้ นะครับ
พี่ครับ
พี่น้อง พี่อีกครับผม ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ กันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
นี่ครับ
งัดเลยงัดเลย
นี่ครับ เบิ่ง ดอกงามๆพี่น้องครับ
โอ้คุณไอเอาดอกนั้นก่อน เดี๋ยวผมเอาดอกนี้ก่อน
พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายเด้อครับ พี่น้องครับ เฮ้ยยุ่งกะหลายพี่น้องผม บ่าวบอยขูดขาเห็ดแล้วครับ เก็บมากองไว้เฮาก็สิขูดนะครับบางทีการถ่ายทำ มันก็บ่ค่อยเป็นใจบ่ค่อยสะดวกปานใดครับก็เลยต้องเก็บกองไว้ซะก่อนนะครับ พี่น้องบางคนว่า คือบ่เอามีดขูดขานะครับ บ่เป็นหยังครับเก็บแล้วบ่าวดินบ่าวบอยก็ขูดขาคือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าการตั้งกล้องในป่าบางทีมันก็บ่ค่อยสะดวกนะครับ นี่ครับ เห็ดงามๆเลยพี่น้อง เห็ดปวกเขาดอพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกงามๆแข็งๆเลยพี่น้อง เฮ้ยเอาหน่อไม้ส้มแกงใส่เมียดใส่นี่สุดยอดเลยพี่น้องครับ เห็ดเห็นไข่ครับ
เห็ดผึ้งไข่ครับพี่น้อง
มองหันผ้ากันเก็บเห็ดปวกหมูบอกง่ายเลยพี่น้อง
นะครับเห็ดผึ้งไข่เรา
ครับ
แข็งเลยครับ นี่ โอ
อุ้ย้
ย
แกงแสบแกงหวานครับพี่น้อง
ครับผม
ครับผมมาพอเลยครับ กลุ่มที่สองครับพี่น้องเบิ่ง
พี่น้อง หมู่ที่สองหมู่ที่สองครับพี่น้องผม
หมู่ที่สองครับ หมู่แรกบ่าวบอยกับบ่าวดิน
เก็บไปเรียบร้อยครับ
เก็บ ไปเรียบร้อยแล้วครับนี่มาพออีกครับนี่
ใส่ตาครับ
เบิ่งพี่น้องตอนสอนบอครับ มาเด้ออีพออีแม่ข่อย น้องน้องเอ๋ยไอ้ไส้ยิ่งนะครับมาเก็บเพชรน้ำบ่าวดินบ่าวบอยครับ เบิ่งพี่น้องครับโอ้ยงามงามพี่น้อง พุ่น ขาดอกง่ายๆครับ
หมู่ที่สองครับผมกับหมู่แรก ไปใส่พี่น้องเบิ้งครับผม
พี่น้องครับ พี่น้องครับ แกงแสบๆครับมาแรง กินแกงเห็ดน้ำเบาดินครับ
มาเลยครับ แม่กินแกงเห็ดน้ำกันครับผม
พี่ ดอกไงบ้าบอย มันยังแข็งบ่
แข็งอู้แข็ง ร้อนแข็งดี
พี่
เกิดเต้นลงดีพี่น้องเลย
ต้นหนาบ่าวดินบ่าวบอยครับออกไปเลยออกไปบักหลายเลยครับ
หมูใหญ่ครับหมูนี่หมูใหญ่ก็หมูหันอีกนี่เนาะ
เก็บเห็ดน้ำบ่าวดินบ่าวบอยครับพี่น้อง
อ๋อคือพอถึงจะ
เอาว่าน้องบ่ได้มาพี่น้อง
ดอกซ้ำกันเนาะ น่าสิพ่อดอกซ้ำกันกับตัวหมูแหลกนะเนาะ ดอกแข็งๆใหญ่
เพิ่นพี่น้องครับ เพิ่นพี่น้อง
เก็บใส่กระตาครับผม
มันสิมีคล้ายๆเห็ดปวกก็มีด้วยครับบางชนิดนะครับเขาก็เบิ่งละเอียดละเอียดครับการเก็บเห็ด อันนี้เป็นเห็ดปวกกระดอครับปลอดภัยครับ พี่น้อง ครับ เป็นดอกนึงมาบ่อย
ครับ
อันนั้นบ่แม่นได้ทั้งโพดนั่น
นั่นบ่แม่นครับต้องบน
อันนี้แม่นบ่ว่าบอยแม่นอยู่ แม่นบ่
แม่นครับตัวนี้แม่นบ่
โอ้ยพุ่นตัวหน้าพุ่น ไปลุ้นเบิ่งตัวหน้านี่ครับ กลุ่มนี่บ่าวบอยเอาใบนี่ออกเนี่ย โอ้
พี่น้องพี่
เบิ่งพี่น้องครับ
งามอยู่ครับ นี่ครับ
ครับนี่
สีมันต้องถอน
ถอนนั้นโดนบ่าวบอย
สีมันต้องถอน
ขาเพิ่นเขาบ่เอาดอกมันเปื่อยแหละบางดอกมันก็เปื่อยแหละครับ เด็ดๆเอาแต่ดอกของบนโลดอีกอย่างกะให้เพิ่นได้เป็นเสียใหม่ซะครับ พี่น้อง ออกเยอะเลยครับ เก็บเอาก่อน
ตามมาตามมาครับ
นี่ครับ หมู่นี่ครับ
นี่ครับ อันนี้คือหมู่ที่สองพี่น้อง
หมู่ที่สองครับเอาใส่กระตาเบาดินมาทีนี้
โอ้
ดอกงามๆแข็งๆเลยพี่น้องครับ นะครับ
สองหมู่ครับผมเห็ดสองหมู่
นี่พี่น้อง เห็ดปวกเขาดอเห็ดปวกเดือนเก่า ครับ งามเลยครับพี่น้องครับ
โอ้หมู่นี่หมู่ใหญ่กว่าหมู่นั่นอีก
แกงแซ่บๆพี่น้อง แกงใส่ใบยอดผักไทรก็แซ่บครับ เอาสองกระตามารวมกันให้พี่น้องเบิ่งแหน่บ่าวบอย
นี่หมู่แรกครับผม
นั่งลงเบิ่งกันนะ
นี่หมู่แรกครับพี่น้อง
โอ้ย
นี่หมู่สองครับ
ครับ
ครับ
ได้พออยากพอกินได้พี่น้องมื้อนี้เบิ่ง หุ่นงามๆเลยพี่น้องครับ
เห็ดสองหมู่ครับหมู่ละกะตาครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับพร้อมบ่าวบอยขวัญชัย channel ครับสองอ้ายน้องมาหาอยากหากินครับ ยามมีปลาก็ลงน้ำครับยามบ่มีก็เข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ครับใส่ชีวิตใส่วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายครับอยู่ให้เป็นสุขนะครับ อยู่ที่ไหนก็สุขได้ถ้าใจเรามีสุขนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮักแพงพี่น้องสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ